ทำไมบ้านหลังนี้มีแต่ความสนุกสนานน่ะ เมื่อกี้ไม่มีใครนั่งเลยค่ะมีแต่คนลุกขึ้นมาแดน โอ้ลูกสาวบ้านนี้ก็ช่างแดนเนาะ เปิดบ้านใหม่ๆเนาะ ใครเนาะช่างสร้างไว้ โอ้ยมาสร้างอยู่ตั้งปลายสวน ใครจะมานอน เอ๊พ่อกับแม่เขาเห็นบ้านหรือยังเนี่ย คุณพ่อค่ะคุณแม่ค่ะ คุณพ่อแสวงคุณแม่ทองนาค มาดูบ้านมาเบิงบ้านนี่ไว้ไว้เอายกแค่ยกเตียงไม่สัก100 ปีมาตั้งหมองนี่ให้เราเบิงเนี่ยแล้ว เนี่ยค่ะเตียงไม้สัก100 ปีปรบมือให้หน่อยค่ะ ห่วยว่าแม่นยกผิดอันบ่ เรียนเชิญท่านประธานแหวงค่ะปรบมือท่านประธานแหวงหน่อยค่ะ ท่านประธานมุมขวาค่ะมุมขวา คุณแม่ทองนาคมุมซ้ายค่ะ คือสั่งไม้สักไว้เขาส่งไม่ทันค่ะเอาแค่ตัวละ400ไปก่อนนะคะ เดี๋ยววันดีคืนดีพี่สำเร็จก็จะไปไว้ต้นใต้ไม้ไผ่ค่ะกอไผ่ก็จะ แทงหน่อขึ้นมานะคะ <laughs> เอ้า มาสองเท่าบ่ลูกหลานไปใส่เมดเอามาทำแม่ผู้ใดนี่เอาภาพน้องภาพน้องภาพโอ้ยมาเบิ่งบ้านน้ำกันบ้านเฮางามงามงาม แม่ครัวเพชร แม่ครัวเพชรนะคะ พี่โสภาพี่พร โอ้เอ้าพี่สำลินเอาเคยเอาพี่สำลินมาพี่สำลินลูกเขยคนนี้คือคนที่ พี่สำลินอะไรนะ
ว่าหนังหมากเดียวหักครับ
อุ้ย <laughs> นอกจากจะไม่สมฐานะแล้วยังพิการอีกนะคะเตียงค่ะ เอาคุณป้าพาค่ะมั่นใจในน้ำหนัก เอาหมดละไปนี่สำราญพี่สำราญเชิญค่ะโอ้ขาดไผ่นอนี่พี่สำรินพี่สำราญเคยเล็ก เอาพี่โอ้โหนักร้องพี่สายนะคะพี่สายมา ลุงหลิว ครบละ น้องเดียวน้องเดียว น้องเดียวน้องคุณน้องปลายน้องแคน น้องฟาง ครบละจังสี่ได้ไหม นี่แหละค่ะ มาให้มันหมดทั้งหมดทั้งมวลนี่จะจับยัดเข้าไปในห้องนี้นะคะ เป็นไงคะคิดว่า สิพอม่องนอนไหมคะ สินอนพ่อกันบ่หลับป้าดบ้านนี่สมาหลายแท้อันนี้หมดหรือยังคะ พ่อลูกครบแล้วเนาะพ่อเนาะ ครบแล้วเนาะ
ก็ เหลือ
เอ๊ะครบแล้วแหละ เพราะว่าตอนอ๋อคุณ หลานคุณอยู่ตรงนี้สวัสดีครับโอ้ มามาล่ะมามามาให้เห็นกันทั้งครอบครัวนะคะ อันถือแก้วนี้มันแก้วยังก่อน ฮะมา ให้พี่ดมดูหน่อยสิ น้ำโคกค่ะ <laughs> แต่ผสมยังบะหูเด้อ อ้าวครบแล้วนะคะ คุณตาดูบ้านเราสวยเนาะ สวยมากเลยอันนี้ใช้เวลาก่อสร้างมา2 เดือนเต็มๆหลายท่านที่ดูคลิปก็จะทราบนะคะว่าพี่สมพรพี่สำราญนะคะพี่สำรินปรบมือให้สามช่างหน่อยนะคะพี่สมพรลุกขึ้นโชว์ตัวหน่อยนะคะพี่สมพร โอ้ลุกยากนิดนึงไขคอบ่ค่อยดีค่ะช่วงนี้ <laughs> เอาหนังคือเก่าครบแล้วนะคะก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาโชว์ตัวในวันนี้ เอ๊ะครบบ่ฮะขาดไผเหรอพ่อใหญ่แหวง
ไม่มาขาดหรอกนะมันครบทุกคนแล้ว
ครบแล้ว ขาดใครนะ
นักร้องนู้นน่ะยืนข้างหลังยืนข้างหลัง
เรียกซิจ้ะนะ
คุณพี่โจ้คุณพี่โจ้ค่ะพี่โจ้
ขาดได้อย่างไร
หลายปีที่จากบ้านมาดิ้นรนค้นหาความฝันในเมืองใหญ่ เบาสู้รำไปคงถึงจุดหมายปลายทางสักวัน
พ่อแม่ชราเฝ้าคอยตั้งตาให้ลูกกลับบ้าน ล้มเหลวหรือถึงฟังฝัน ยังอาแค้นรอลูกพ่อเสมอ นักร้องเดี้ยงอีกแล้วค่ะ ภาพความลำบากยากไร ยังจำฝังใจไม่มีวันลืม
เลือน
คอยปลอบใจจำย้ำเตือนจะกี่ปีเดือนไม่คิดถอดใจ จนฟ้าเปิดทางเห็นแสงสว่างส่องมาไกลๆ กอดฝันวันถึงเส้นชัยหอบกลับคืนไป ให้คนที่บ้าน กินข้าวร่วมพา หน้าพร้อมตาครอบครัวอีกครั้งแววตาเต็มด้วยความหวังรอยยิ้มเฮฮาประสาบ้านบ้าน พื้นดินแห่งนี้แม่ธรณีคุ้มค
องป้องกัน อวยพรให้ลูกให้หลานเหนียวแน่นผูกพันดังปั้นข้าวเหนียว นับตั้งแต่วันนี้ไปขอมอบหัวใจไว้ที่บ้านนาเรา ดูแลพ่อแม่แก่เฒ่าทดแทนคำข้าว
ที่เลี้ยงเรามา
ตั้งใจแน่นหนักคือตอบแทนคุณบิดรมารดา ชีวิตน้อย
ของข้า
ไม่
ปรารถนา ไปมากกว่านี้
ขอบคุณที่ทุกคน ร่วมร้องเพลงนะครับ
กินข้าวร่วมพาพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอีกครั้ง
แววตาเต็มด้วยความหวังรอยยิ้มเฮฮาประสาบันบาน พื้นดินแห่งนี้แม่ธรณีคุ้มครองป้องกัน อวยพรให้ลูกให้หลานเหนียวแน่นผูกพันดังปั้นข้าวเหนียว นับตั้งแต่วันนี้ไปขอมอบหัวใจไว้ที่บ้านนาเรา ดูแลพ่อแม่แก่เฒ่าทดแทนคำข้าวที่เลี้ยงเรามา ตั้งใจแน่นหนักคือตอบแทนคุณบิดรมารดา ชีวิตในน้อยของข้าไม่ปรารถนาไปมากกว่านี้ ชีวิตน้อยๆของข้า
ไม่ปรารถนา ไปมากกว่านี้ ปรบมือให้คุณกำภูหน่อยนะคะ เป็นลูกชายคนเก่งของพ่อแสวงคุณแม่ทองนาคนะคะ แล้วเพลงนี้ก็ไม่เคยร้องจบสักเวทีนะคะ มันเป็นยังไงคะพี่คะ
ก็
มันตื้นตัน
กราบขอบพระคุณ แฟนๆทุกท่านที่อยู่ทั่วประเทศแล้วก็อยู่ต่างประเทศที่ชม
ค่ะ
รายการนะครับแล้วก็ชมคอนเสิร์ตวันนี้นะครับ
นี่ EP 6 แล้วนะ
EP 6 นะครับก็ตั้งใจ
6 ครั้ง
ทำเพื่อ ทดแทนพระคุณพ่อแม่ แล้วก็พี่น้องนะครับลูกหลาน
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนนะครับ หลายท่านที่ชมคลิปนะครับก็จะเห็นว่าคือชีวิตจริงนะครับ
ค่ะ
ทุกอย่างแปลงผักก็อยู่ทุกอย่าง วันนี้คุณแม่
อุ๊ อือฮึ
นะครับคุณแม่ทองหล่อ ก็เป็นแฟนตัวจริงเสียงจริงเดินทางมาจาก
มา
สมุทรสาคร
อ๋อค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับพร้อมด้วยลูกๆลูกๆถามว่าหยุด3 วัน
จะไปไหนดี
คุณแม่จะไปไหนคุณแม่ก็
ตอบว่า
จะไปบ้านกำภู
<laughs> น่ารักจังเลย
แล้วก็พาลูกๆมาทั้งครอบครัว
โอ้
ขอ
ค่ะเป็นครอบครัวใหญ่ที่น่ารักนะคะ
คุณแม่พอจะเดิน ขึ้นมาที่เวทีได้ไหมครับ ขอความกรุณานะครับความจริงแล้วก็มีคุณแม่และลูกๆลูกๆก็มาด้วยก็ได้นะครับถือว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็นกัลยาณมิตรเพราะว่า คุณแม่บอกว่ากว่าจะมาถึงนี่
เป็นไงคะ
เกือบจะหมดความพยายาม
หาไม่เจอเหรอคะคุณแม่
หายากมาก
อ๋อ
ครับผม ลูกๆก็อุตส่าห์
เดี๋ยวมีเก้าอี้ค่ะ
อดทนพาคุณแม่มาแสดงว่า มาด้วยความรัก
ค่ะ
ก็คนไม่เคยเจอกันนะครับคนไม่เคยเห็นกันไม่เคยเจอกันแต่ว่าดูคลิปแล้วก็
ค่ะ
เดินทางมาจนถึงสวนผมนะครับ
ไม่ธรรมดานะคะ
ซึ่งมันไม่มีป้ายนะครับ
ค่ะ
คุณแม่ก็บอกว่ากว่าจะมายากเหลือเกินผมกราบขอบพระคุณคุณแม่ทองหล่อแล้วก็ลูกๆทุกท่าน ที่มาเยี่ยมพวกเรา ถือว่าเป็นความเมตตานะครับ
ชื่อทองเหมือนกันเลยเนาะ
ครับผม
แม่ทองนาคแม่ทองหล่อแม่ทองหล่ออายุเท่าไหร่แล้วคะโทษค่ะ65นะคะ
นะฮะ คุณแม่ 65นะครับ
มีลูกกี่คนคะคุณแม่3 คนนะคะ
ครับผมแต่ก็มีหลานๆมีลูกๆมากัน
มาคณะหนึ่งเลย
มาเป็นคณะเลยนะครับ
ค่ะ
มากันหมดเลยแล้วก็ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับชาวบ้านลาดนะครับชาวท่ายางที่มาวันนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็น้าอ้วนชลบุรีนะครับ
มาจากชลบุรี
รวมทั้งเพื่อนบ้านของเราที่น่ารัก
อ๋อพี่กระทรวงมาแล้วสวัสดีค่ะพี่กระทรวงค่ะ
พี่กระทรวงมานะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆพี่กระทรวงทุกท่าน
ค่ะ
นะครับพี่นุมีงานใหญ่ที่บ้านนะครับสงสัยจะเหนื่อย
ค่ะ
นะครับแล้วก็พี่เหม่งพี่วิทุกท่านนะครับพี่เอก็ขอบพระคุณแฟนๆทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกที่ชมอยู่เมื่อสักครู่นี้พี่ประภัสสอน
ค่ะ
พี่ประภัสสะอ่อนนะครับจากนอร์เวย์นะฮะชมอยู่ที่นอร์เวย์แล้วก็
พี่พัสออน ค่ะ
บอกผ่านน้องๆหลานที่เป็นแอดมิน
บอกว่า
ว่า นอกจากซื้อบัตรชมแล้ว ก็จะมอบที่ดินทั้งหมดที่มีอยู่ที่เมืองไทยให้
ไม่ใช่ มอบหนี้สินทั้งหมด
อ๋อหนี้สินทั้งหมด
เอาไม่ใช่
ให้กำลังใจทีมงานทุกคน
อ๋อเป็นรางวัลด้วยโอ้ขอบพระคุณมากค่ะพี่นภัสอร
ครับ ทำนองให้เป็นเงินนอร์เวย์เลยใช่ไหมครับแล้วสิไปแลกไดว่าบัตรที่นี่ ครับผม นะฮะ
มันแหลกได้ยดอกอาย
ขอบพระคุณมากๆนะครับ
ค่ะ
ก็ ผมทำ หลังนี้เล็กๆนะครับตามอัตภาพเพราะว่าลูกๆและหลานมาแล้วไม่มีที่นอนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ เห็นแล้วสภาพเป็นไงคะ
ผมก็ทำ
ตอนหน้าหนาวที่ผ่านมาสภาพลูกหลานเป็นยังไงคะพี่
ก็จะนอนตามระเบียงแล้วก็กางเต็นท์นอนเอาฟางมาวางนอนอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะสภาพคุณกำภูก็ไม่ต่างจากลูกหลานนะ
<laughs> ผมก็นอนระเบียงเหมือนกันแต่เราก็อยู่กันมาได้นะครับ
คือ ใช่เราลำบากจนชินค่ะ
ก็มี บางคนก็อาจจะเจตนาดี
ค่ะ
ก็บอกผมว่าคุณกำภูทำไมไม่เก็บเงินเอาไว้ตอนแก่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อทำไมสร้างเยอะจัง
ครับผม
ก็ไม่น่าจะไม่ต้องเก็บมั้ง
ผม ก็มองดูแล้ว
เออ
ถึงแก่ผมก็คงเก็บเงินไม่ได้อยู่ดี
<laughs>
เพราะว่ามันไม่มีใครทำหล่นเลย
โอ้ยคนละเก็บ
ครับ ผมก็คงไม่มีเก็บเงินเก็บทองอะไรหรอกครับเพราะฉะนั้น
เขา
มีเท่าไหร่ผมก็จะสร้างให้พ่อแม่ให้พี่น้องลูกหลาน
เรียกอะไรนะ ไม่ยึดติดเขาเรียกไม่อะไรนะ ภาษาพระท่านเรียกว่าไม่
ก็อยากจะยึดอยู่แต่มันไม่มีให้ยึด <laughs> ก็เอาเป็นว่ามีก็อยากจะทำนะครับเพื่อพ่อแม่ลูกหลานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้เพราะว่าชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนเนาะนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีบทเพลงหอบฝันกลับบ้าน
ใช่ ค่ะ
ที่มันเป็นเพลงที่มาจากชีวิตจริงเรื่องจริง
อ่า
ความตั้งใจจริงๆ
ค่ะ
นะครับก็ออกมาจากการขุดดิน3 ปีแล้วก็ทำกระท่อมทีละหลังทีละหลังทีละหลัง
ค่ะ
แล้วก็ทำหลังนี้ก็เลยชวนแฟนๆ
ค่ะ
FC ทั่วประเทศ ชมคอนเสิร์ต ตอนแรกผมจะฉลองหลังนี้ปรากฏว่ามันยังไม่เสร็จเนาะช่างเนาะ
ค่ะ
ช่างมีอยู่2 คน นะครับก็ตอนนี้ขาดประตูหน้าต่าง
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ กระเบื้อง เสร็จกระเบื้องที่จะปู
ค่ะ
ท่านผู้ชมที่มาวันนี้ใครจะบริจาคอะไรเขาเรียนเชิญนะครับ
<laughs> อันนี้ ไม่ใช่สร้างโบสถ์ค่ะพี่
<laughs> ผมนึกว่าสร้างโบสถ์นะ
โอ้ ติดนิสัยพระมาแล้ว
ครับ นะฮะครับผมก็กราบขอบพระคุณนะฮะ
ขอสัมภาษณ์พ่อนิดหนึ่งได้ไหม
เชิญเลยครับคุณรัชนีเชิญเลยครับ
อนุญาต ไหม ค่ะพ่อก็จะมีวลีเด็ดๆอยู่เรื่อยเลยนะคะ
เด็ดๆหรือพูดตรงไป
<laughs> พ่อเป็นคนกงๆค่ะ
ครับผม
เห็นบ้านแล้วเป็นจังไหนตา
ก็ใจดีอยู่ครับ
งามบอ
งามดีอยู่ครับ
ถูกใจไหม
ก็ถูกใจอยู่
มีอะไรจะติช่างไหม
มันตีจังไดมันก็บ่เฮ็ดดอกทางก็ได้
เห็นไหมตียังไงมันก็ไม่ทำตามพ่อหรอกช่างก็ได้ช่างก็ได้นี่คือช่างพรกับช่างสำราญค่ะ
จริงๆคุณพ่อเนี่ยเป็นช่างไม้เก่านะครับ
ก็จะคอยบอก
สมัยอยู่บ้านนอกเขาก็ ทุกวันนี้เราก็อยู่บ้านนอกนี่หว่า
ค่ะ
เอาใหม่ สมัยที่อยู่บ้านเดิม
สมัยอยู่
เขาก็เป็นช่างรับเหมาทำบ้านไม้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าบ้านช่างนะฮะพอกลับมาบ้านช่างนี่ก็โกโกโลโกโสนะครับ
เป็นไง ค่ะทำบ้านคนอื่นสวยกริบ
สวยกริบเพราะว่าเขาให้เงินไง
<laughs> ค่ะ
ครับ
ถูกใจเนาะแม่ถูกใจไหมบ้านหลังนี้
ถูกใจจ้า
จะมานอนบ่
มา
คืนนี้เนาะ
ถ้าลูกให้มาก็มา
เป็นไงถ้าลูกให้มาก็มาทำไมลูกจะไม่ให้มาล่ะแม่
ลูกให้มาก็มา
กะมันหลายคนกลัวไม่พอนอน
จะสร้างอีกหลังไหมล่ะแม่ ฮะ เอาอีกไหมเอาอีกไหม
คำพูดที่สั่งไม่สั่ง
ดีใจไหมคะ
ดีใจจ้า
อยากจะบอกอะไรกับพี่กำภูบ้างคะตอนนี้
บอกให้เขามีแต่ความสุขความเจริญก็ทำความพอเว อยู่เย็นเป็นทุกข์
พ่อแม่ชราเฝ้าคอยตั้งตาให้ลูกกลับบ้าน
ให้ลูกกลับบ้านคุณก็เสียงต่ำเกิน
<laughs> โอ้ยจะสัมภาษณ์ต่อไม่ได้
ครับ
ค่ะเอาละค่ะก็ถือว่าวันนี้เป็นพิธีมอบบ้านเล็กๆเนาะ
ครับผม แต่ ไหนๆก็ไหนๆก็ขอบคุณนะครับทุกท่านเป็นกำลังใจให้ผมหมดเลยนะครับพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทุกคนคุณพ่อคุณแม่เป็นกำลังใจแล้วก็ FC ทุกท่านทั่วประเทศที่ติดตามคลิปกำภู รัชนีก็คือกำลังใจที่สำคัญ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ว่าทำอะไรท่านก็สนับสนุนนะครับ
ค่ะ
เราก็กราบขอบพระคุณไม่มีสิ่งใดจะทดแทนท่าน
นอกจากเสียงเพลงเพราะๆดังต่อไปนี้เนาะพี่เนาะ
ครับผมก็ไม่รู้ว่าผมจะสามารถจัดคอนเสิร์ต
ได้อีกไหม
EP ต่อๆไปได้อีกหรือเปล่าเพราะฉะนั้น
ทำไมคะหมดแรงเหรอคะพี่
โอ้
กระเป๋าฉีก
ครับ ผมก็เลยขอกราบขอบพระคุณทุกท่านแหละนะครับว่าอะไรก็ตามที่เราทำด้วยความตั้งใจ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
จะเป็นน้ำพริกของแม่ทองนาคอะไรต่างๆนะครับที่เราพยายามทำน้ำพริกแบบที่ กินในครัวเรือน
อืม
นะครับเพื่อสุขภาพของพวกเราทุกคนอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
เราก็ไม่ได้เน้นว่าต้องมากต้องน้อยอะไรแต่ว่าทำด้วยความตั้งใจ
ค่ะ
ทำด้วยความ อยากจะให้ท่านได้ทานอะไรที่มันอร่อย
ค่ะ
ท่านสนับสนุนก็กราบขอบพระคุณมากๆไม่มีสิ่งใดจะทดแทนจริงๆนะครับก็ถือว่าผมก็เป็นหนี้บุญคุณของ FC ทุกๆท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนเป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผมขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณลูกๆหลานๆทุกคน อาจารย์นักดนตรีทุกคนก็คือลูกหลานพ่อแสวงแม่ทองนาคนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่อยู่ด้านหลังนะครับก็เป็นนักดนตรีวงโอลานอแบนด์บายกำภู รัชนีนะครับ
ค่ะ
ก็ประกอบไปด้วยอาจารย์จ๋อยหลอยนะครับหลานเขยวันนี้ไม่ค่อยสบายไปหาหมอ2 รอบแล้ว
มีคนขอเพลงอาจารย์ด้วยนะ
อาจารย์ยังไหวอยู่ไหม
ร้องได้ไหม
อาจารย์ยังโบกมือได้อาจารย์เจอาจารย์เจ
มี
นี่ก็ลูกหลานพ่อแสวงนะครับอาจารย์กุญแจซอนมือกลอง นะครับอาจารย์นอยลูกหลานพ่อแสวงนะครับ มือกีตาร์แล้วก็อาจารย์ทัศน์นะครับมือเบสนะครับมาจาก
ร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ดนะครับทุกคนเรียนด้านดนตรี
แล้วก็ ใช่
บางท่านก็เป็นอาจารย์สอนดนตรี
ค่ะ
ก็ แล้วก็ทุกๆคนที่อยู่ในสวนนี้เลิกจากทำสวนก็ร้องเพลง ได้ <laughs> ผมนั่งดูบางทีผมก็ขำนะคุยกับรัชนีเฮ้ย
ค่ะ
เมื่อกลางวันนี้เห็นมันวิ่งแบกสวน แบกของ จัดไฟ
อ่า
ทำ ขนขยะ
อ่า
เฮ้ยตอนเย็นมันร้องเพลงเลย
<laughs> เก่งมาก
<laughs> ครับผม
ค่ะ
ขอบพระคุณจริงๆนะครับขอบพระคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจถ้าไม่มีหลายๆท่านผมก็ดูไม่ได้นะครับไม่สำเร็จแน่นอนไม่มีใครทำอะไรสำเร็จด้วยตัวคนเดียว
ใช่ ค่ะ ก็ช่วยกัน
ครับผม
ค่ะ
ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับขอบพระคุณทุกๆคนนะครับขอบพระคุณลูกๆหลานๆทุกคน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะไปม่วนกันต่อนะคะเนาะ
ครับ
ค่ะอ่ะ
อันนี้เอาพวกเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการจำนำเนี่ยไปเก็บให้หน่อยนะครับ
หิวมาอย่างน้อเนี่ย แล้วจะหิ้วมาทำไมคะ
ครับ
เตียงไม้สักนี่เดี๋ยวมานะคะเอาเก็บเตียงไม้ไผ่ไปก่อนนะคะ เอาละค่ะช่วงนี้ก็ต้อนรับแฟนๆนะคะหลายท่านเอาขึ้นจอพี่นันพัชสอนถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยเอาขึ้นจอ
ครับ โอ้ครับผม
มอนิเตอร์ใหญ่ๆดู
ครับ
เสียงกระหึ่มกระหึ่มเหมือนดูเวทีใหญ่เลยว่างั้นนะคะ
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นเรามาเล่นคอนเสิร์ตให้แฟนๆเราดูนะคะ
ครับ
หลายท่านที่อยู่ในที่นี้ก็ต้องขอบพระคุณที่อุตส่าห์ดันด้นมาให้กำลังใจและก็ท่านที่ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามา ใน EP 6 ก็ต้องขอบพระคุณมากๆด้วยนะคะ
ครับ